สวัสดีครับอยู่กับต่อแต้มน้ำซิ่งครับเดี๋ยวต่อจากคลิปที่แล้วครับเราก็ตามมาดูครับว่า เจ้ามาขาวจะวิ่งไกลขนาดไหนครับ มาดูครับว่าจะคุ้มไหม เหลือเที่ยวละ150ครับ เที่ยว150ก็ ตอนนี้เราออกจากบ่อมาประมาณ2 โล 2 โลเกือบ3 โลแล้วครับตอนนี้ผม จับอันนี้อยู่ จับกิโลเมตรอยู่ เสียบอยก็เพิ่งเข้าไปเอาดินเมื่อกี้ครับแต่เราตามม้าขาวมาดูครับว่าจะ ไกลแค่ไหน โอ้ ม้าขาววิ่งประมาณ60ตอนนี้ ประมาณนั้น เอาซะเต็มกล่องเลย <laughs> โอ้ยรถผมขูดไหมเนี่ย มันจะขูดเลย ลึกมาก บักตรงนี้ อู้ โยกอย่างน่ากลัว ต้องลงตรงนี้ผมมาวิ่งบ่อยครับต้องลงถ้ารถดำอ่ะต้องลงให้มันเสมอครับ ต้องลงให้ล้อหลังอ่ะมันลงพร้อมกันครับ ถ้าลงล้อหลังไม่เท่ากันแล้วถ้าลงล้อหลังล้อใดก่อนแล้วล้ออีกล้อหนึ่งลงตามนี้โยกอย่างแรงครับเพราะบักนี่มันลึกประมาณ10 กว่าเซนนะครับ ถนนคอนกรีตเมื่อกี้ ตามไปดูกัน ว่าเขาวิ่งไกลแค่ไหน โอ้ไม่โกไกลเหรอหัวหน้าจรดเหรอ อ๋อไม่ใช่นะไม่รู้เออรถใคร ไฟเขียวพอดีแล้วครับนี่ เราออกจากขากล้องมันสั่นนะขากล้องนี่ ม้าขาววิ่งไม่นานนะครับเพราะว่า ตั้งแต่ทำโบมาก็ หลังถนนนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ จวดมาก นี่ครับมาก็ประมาณกี่โลแล้วเนี่ย6 5 โลแล้ว มันไปกลับประมาณ10ต้นๆนะครับผมว่า เราไปดูก่อนว่าที่เทอยู่ตรงไหน โอ้ดูมันเหยียบไหม <laughs> เหยียบซะ ควันท่วมเลย ฟู อันนี้ก็ผ่านมาก็ประมาณ7 โล ถึงไหมวะลืมอีกละ เอ้ยเดี๋ยวต้องย้อนไปดูคลิปว่า <laughs> มันกี่โลลืมครับ ประมาณ 6-7 โลครับตอนนี้ ประมาณนั้นครับ6 กิโล7 กิโล อ๋อเลี้ยวข้างปั๊ม เอ้ยให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อนนะหนู อย่าเลี้ยวอย่างนั้นแหละ ถ้าเลี้ยวไปเมื่อกี้อันตรายครับ เนี่ยมาจะถึงที่เทละ ปูทุกเกียร์เลยเหรอตอนนี้เหยียบเบามันกับปู เรามาดูครับว่าเทตรงไหน ไกลจากนี่ไหมเนาะนี่8 กิโลครับพี่น้อง ตอนนี้ใครดูว่าที่เทจะอยู่ตรงไหน ผ่านมา8 โลแล้ว ค่อนข้างที่จะอ้อมนะครับเนี่ย ผมว่าถ้านนเปลี่ยนเส้นทางวิ่งอ่ะจะดีกว่านะครับเดี๋ยวผมมีเส้นทางลัดอยู่เพราะว่ามันอยู่แถวบ้านผมเนาะเดี๋ยวผมจะบอกน้องให้วิ่ง มันมีวิ่งเส้นทางลัดแต่ว่า มันวิ่งเส้นทางลัดนี่ผมว่าเข้าโทหนึ่งง่ายกว่าครับนี่ ออกหลังตึกทางลัดสี่แยกไฟแดงครับจากบ่อแล้วก็เข้าโทหนึ่งนี่ง่ายมากเลย แป๊บเดียวเร็วกว่าด้วย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เดี๋ยวก็ซอยกำแพงเลยไอ้นี่ อีไอ้ตาเยิ้มเดินยิ้ม เดี๋ยวไปดูว่าเทตรงไหนครับ <laughs> แม่งเกือบสอยเสาเขาครับ อ๋อเทข้างหลังเหรอ จากบ่อมาก็ประมาณ9กิโลเอ้ย8โลกว่าๆนะครับ เราเดินไปดูว่ามันเทตรงไหนอ้าวพี่เหลามา <laughs> อ้าวพี่เหลาอยู่นี่ป่ะอ๋อเอารถไถด้วย อ๋อ แจ๋วแจ๋ว เราน้อยก็อยู่ครับนี่ เออพี่เหลาน้อยก็อยู่นี่ เสร็จไหมวิ่ง2คันนี่ เอ้ยเดินหน้าไหม เออไปกลับรถก่อนง่าย พอมันติดต้นไม้เนี่ยครับ กิมน้อยดันเจ้งเลย มานทิว เต็มเลยบ่ เอาเสมอตัวรถไถยืนบ่ อ๋อ
เมื่อคืนไปกินต่ออีกว่ะ
ยับเลยนะ นี่ครับ ไปอย่างนั้นนะ ไอ้รถคันนี้มันยังไงนี่ <laughs> วิ่ง2คันจะเสร็จไหมนี่เนาะ เยอะไหมล่ะ เต็มแค่เนี้ยเนาะ เทถึงหลักนั่นหรอ โอ้ยเสร็จอยู่มากวันนี้ มา ใครอยู่บ้านเท่าแก่ ตั้งลำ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  มันชิดซ้ายเกิน
เดินไปตรงนี้เป็นไม่ได้
มาโอ้โห มันติดรั้วข้างหน้าครับเลยถอยยากครับ เลยมาเลยมาเลย เออมาเลยมาเลยขวาหมดขวาหมด ขึ้นขึ้น อ๋อ โอ้ ใครอยู่บ้านเท่าแก่อ่ะ เซก่อน ทำอะไร อยู่นั่น
เชื่อม
เชื่อมเสร็จยัง
เชื่อม
ลอกไหม ลอกแน่ได้คุมหน้าไหมล่ะ โอ้แต่สายแว่นอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวนาน
ไม่ใส่ตายแล้วเชื่อมได้เชื่อมนิดเดียวที่ไหน
เออ เออ เรียบร้อยไปดัน เย้ เดี๋ยวไปเอารถเข้ามาก่อน ก็ไปกลับก็ประมาณ ตีไปครับ10ไปกลับก็ประมาณ15 16ก็ประมาณนี้ ก็พอได้อยู่ครับ โอเคครับน้อง อ้าว อะไรอะจอดทำไมวะ จอดทำไม เดี๋ยว <laughs> ไปยังไม่ขึ้นหรอกเดี๋ยวขึ้นเที่ยวหน้า โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง วันนี้ครับหน้างานล่าสุดครับ ประมาณ20เที่ยวครับเต็มครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ